สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมสินค้าเข้าใหม่กันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี หกสาม นะคะ วันนี้เนเน่มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ โปรนี้นะคะถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะคะ ย้ำนะคะคันนี้ปี หกสาม นะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ จัดให้ในราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ ดาว สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาพิเศษมากนะคะ ไม่มีคันไหนนะคะ ตั้งแต่ขายมาคันนี้ถูกสุดนะคะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ ชมเลขไมล์นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะคะ เก้าร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะคะ อันนี้ล้างเพิ่งเสร็จนะคะ เป็นรถตามสภาพเลยเนาะ รถตามสภาพเลยนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ช่วงเครื่องดี ยางหลังนะคะ ใช้งานได้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเดิมนะคะ เป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทุกจุดเลย ชมด้านหลังกันบ้าง ไม่มีรั่วซึมนะคะ คันนี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง นะคะ ลูกค้า หมายเลขที่ สามสิบสอง นะคะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถปี หกสาม นะคะ คันนี้เนเน่ฝากไว้ให้ด้วยนะคะ ใช้เงินดาวเพียง สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า เฟอร์นิเจอร์นะคะ สวยทุกจุดเลย อันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เป็นสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ ราคานี้นะคะ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ ดาวที่ สี่หมื่น บาทนะคะ ฟรีอะไรให้บ้างนะคะ ฟรีค่าพรบนะคะ ฟรียางหน้าใหม่อีกสองเส้นนะคะ ฟรีเก็บงานทั้งหมด สองร้อย จุดนะคะ ฟรีขนส่งนะคะ สี่ร้อย กิโลแรกนะคะ แล้วก็เก็บงานให้ฟรีด้วยนะคะ พร้อมกับชุดสีนะคะ แถมชุดใหญ่ไปเลย โปรนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีคันเดียวนะคะ ส่วนลดนะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จองวันนี้นะคะ ลดทันที ห้าพัน บาทเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ สนใจนะคะ โทรสอบถามเบอร์เซลได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองห้าห้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์เก้าสี่สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ศูนย์แปดห้าแปดห้าสองเก้าห้าหนึ่งห้า และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าสองสี่สองเก้าสอง นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไม่รู้เส้นทางนะคะ สามารถโทรสอบถามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรสิ้นเดือนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนเน่ขอสวัสดีค่ะ